และในวันที่ 7 ตุลาครับเชคฮามาสเนี่ยเริ่มก่อนจริงไหม
ถ้าเข้าใจอย่างตรงไปตรงมาว่าเริ่มเนี่ยหมายถึงว่าเริ่มรุกรานนะก็จะเป็นคำถามที่ผิดเรากำลังวิเคราะห์ไงถ้าหากว่าคำถามนี่จะซื่อตรงกับตัวเองนะและท่านหมายรวมว่าเริ่มรุกรานก็เป็นคำถามที่ผิดถ้าหมายรวมว่าใครรุกรานก่อนฮามาสรุกรานก่อนไม่ใช่แน่นอนโดยเอกฉันท์เลยประวัติศาสตร์และความจริงและปรากฏการณ์เนี่ยมันยืนยันได้เลยฮามาสก็เป็นส่วนหนึ่งของปาเลสไตน์ชาวปาเลสไตน์ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินปาเลสไตน์ประเทศปาเลสไตน์นี่มันมีก่อนที่จะมีประเทศอิสราเอลมีอธิปไตยมีผู้นำมีเงินตราของเขามีสนามบินมีท่าเรือมีแบงก์ชาติของเขาทุกอย่างนี่มันพิสูจน์ได้การออกบัตรประชาชนพาสปอร์ตในนามประเทศปาเลสไตน์เนี่ยมันก็มีมาก่อนปี
อือฮึ
1948 คือปีก่อตั้งประเทศอิสราเอลประเทศอิสราเอลนี่มายังไงนี่คือสิ่งที่ควรตั้งคำถามว่าแล้วประเทศอิสราเอลเนี่ยก่อน 1948 เนี่ยเคยมีประเทศอิสราเอลไหมไม่เคยมีเอาแล้วเขาก็มายังไงล่ะเขาก็รวมตัวกันมารุกรานแผ่นดินปาเลสไตน์เข่นฆ่าประชาชนสังหารหมู่ยึดทรัพยากรและขับไล่ชาวปาเลสไตน์ส่วนมากออกไปจากแผ่นดินของเขาแน่นอนชาวปาเลสไตน์ตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเขาก็พยายามและที่แปลกเนี่ยปีนั้นเป็นต้นมานี่โลกอาหรับก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับปรากฏว่าแต่ละประเทศเนี่ยอยากจะแสดงจุดยืนหน่อยเนี่ยก็ส่งกองกำลังทหารประเทศละ400 500มีแต่กลุ่มอิควานมุสลิมีนที่ประเทศอียิปต์ส่งไป 12,000 คน
อือฮึ
และปรากฏว่าอาวุธที่ส่งไปให้นักรบนักต่อสู้มุจาฮิดีนที่เขาไปต่อสู้กับยิวก่อการร้ายยิวก่อการร้ายเนี่ยพี่น้องคงได้ยินผมพูดบ่อยนะนี่ไม่ใช่คำพูดที่ผมสถาปนาขึ้นมานะยิวก่อการร้ายนี่ที่เป็นมาเฟียเนี่ยมันเป็นคำศัพท์ที่ทางสื่อของอังกฤษในยุคนั้นน่ะใช่โดยเฉพาะกลุ่มฮากานะกลุ่มฮากานะนี่ก็คือกลุ่มก่อการร้ายก่อตั้งโดยยิวหลายคนเซอนิสม์หลายคนหนึ่งนั้นนะคือเชโมนเปริสอดีตนายกและก็อดีตประธานาธิบดีฮากานะนี่เนี่ยถูกเปลี่ยนสถานะหลังจากก่อตั้งประเทศเนี่ยนะกลายเป็น IDF เพราะฉะนั้นผมพูดในยิวก่อการร้ายนี่ทหารก่อการร้ายนี่อันนี้ไม่ใช่ผมต่างตามของอิสราเอลนี่นะที่ไปที่มาของมันนี่ก็คือกลุ่มฮากานะที่เป็นกลุ่มก่อการร้ายมหาอำนาจอังกฤษตอนนั้นน่ะเป็นคนที่ตั้งฉายาให้เขาคือตอนนั้นน่ะที่อังกฤษเนี่ยเขามีสัญญาเบลฟอร์เนี่ยที่เขาบอกว่าจะให้มีประเทศเขาไม่นึกว่ายิวเนี่ยจะรุนแรงขนาดนี้เขานึกว่ายิวเนี่ยจะไซออนิสต์เนี่ยจะรวมตัวกันจากทั่วโลกและพอเขาจะมีจำนวนมากเนี่ยเขาก็ให้มีประชามติมันจะได้ดูราบรื่นหน่อยยิวเนี่ยเขาบอกว่าอังกฤษนี่งี่เง่าถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยไม่มีวันก่อตั้งประเทศแล้วก็อังกฤษได้แต่งตั้งให้มีนายพลผมจำไม่ได้จากนอร์เวย์หรือสวีเดนนะจำไม่ได้นะเป็นนายพลมาดูแลความปลอดภัยของหน่วยรบนานาชาติที่มารักษาความสงบหลังจากที่มีการปะทะบ่อยระหว่างยิวกับปาเลสไตน์ปรากฏว่ายิวเนี่ยเห็นว่าอังกฤษและก็หน่วยรบนานาชาติเนี่ยเขาจะมางี่เง่ากับเขาทำให้การประกาศพอเขากำหนดแล้วว่าประกาศนี้ต้องประกาศ
อ๋อเหรอ โหโบราณมาก ครับ อาชีพ ครับ ใช้เขาเนี่ย ใช่
1948 ไประเบิดไปวางระเบิดที่โรงแรมที่มีตัวแทนของรัฐบาลอังกฤษเนี่ยอยู่ในโรงแรมนั้นนะตายไปหลายสิบคนแล้วก็นายพลที่เป็นผู้นำหน่วยทหารต่างๆเนี่ยก็เสียชีวิตไปด้วยและหลังจากนั้นนะในสื่อของอังกฤษเนี่ยเขาเรียกกลุ่มที่ได้วางระเบิดเนี่ยกลุ่มฮากานานี่นะเพราะตอนนั้นยังไม่มีกองทัพอิสราเอลไม่มีตั้งฉายาว่ากลุ่มฮากานานี่คือกลุ่มก่อการร้ายเพราะทำการร้ายจริงๆไงแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะกลุ่มฮากานานี่ก็ได้แบ่งตัวทั่วประเทศปาเลสไตน์นี่นะขับไล่ปาเลสไตน์ออกจากเมืองต่างๆหัวเมืองเมืองเล็กขับไล่ออกหมดเลยพอขับไล่ไปแล้วนี่เกือบครึ่งประเทศเนี่ยประสบความสำเร็จนะรีบยื่นในสหประชาชาติยื่นก่อตั้งประเทศอิสราเอลเนี่ยประเทศแรกๆเนี่ยที่ยอมรับนี่ก็คือประเทศมหาอำนาจรัสเซียอเมริกาฝรั่งเศสอังกฤษนี่มาที่หลังสุดท้ายนี่ก็ยอมรับนะ
ครับ ใช่ อืม โอ้โห อืม แต่ไม่น่าเชื่อนะว่าในรัสเซียนี่ก็มีล็อบบี้ยิสต์ชาวไอยิวด้วยนะ
ใช่เพราะส่วนมากของประชากรยิวปัจจุบันนะที่อยู่ในประเทศอิสราเอลส่วนมากนี่มาจากรัสเซียปูตินเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ตอนที่อิหร่านถูกถล่มนะแล้วก็มีคนไปถามรัสเซียนี่จะปล่อยให้อิสราเอลนี่ถล่มอิหร่านทั้งที่อิหร่านนี่เป็นพันธมิตรกับรัสเซียมาไหนแต่ไหนนะรัสเซียไปสู้ยูเครนเนี่ยอิหร่านนี่ก็โดดมาช่วยนะ
อืม อืม
ส่งโดรนส่งอาวุธมาให้ไม่ใช่หรือรัสเซียจะช่วยไหมเขาตอบยังไงรู้ป่ะเขาบอกว่าผมลำบากใจอิหร่านก็เป็นพันธมิตรจริงก็มีบุญคุณเขาช่วยเราจริงแต่ในขณะเดียวกันนะผมมีประชากรรัสเซียถือสัญชาติอิสราเอลอยู่ที่อิสราเอลเนี่ยเป็นล้านคนนะครับคุณเซนเขาบอกว่าประมาณ1.5
เสีย เออ อืม โอ้โห สุดสุด
ล้าน 1,500,000 คนน่ะผมก็ลำบากใจเพราะพวกนี้เขายังถือสัญชาติรัสเซียนะเป็นยิวที่มีสัญชาติมากที่สุดที่สองนะคือยิวสัญชาติรัสเซีย
โอ้โห อืม รองจากในอิสราเอลเอง
ในอิสราเอลนะพูดในอิสราเอลเพราะอยู่ในอิสราเอลยิวคือคนที่ถือสัญชาติอิสราเอลและก็รัสเซียนี่สองสัญชาตินั่นคือมากที่สุดปูตินเนี่ยก็เลยว่าก็ลำบากใจและทีหลังนี่ก็มีที่ข่าวหลุดมาก็ระบบป้องกัน
โอ้โห
S-400 เนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นสมัยที่สุดเนี่ยเขาถามปูตินทำไมไม่ให้อิหร่านปูตินเขาบอกว่าก็อิหร่านไม่ได้ขอซึ่งมันคำตอบบัดซบมากหมายถึงว่าเขากำลังคับขันแบบนี้เนี่ยไม่ขอแล้วก็คุณไม่ได้เสนอเหรอคุณไม่ได้บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันช่วยนะอะไรอย่างนี้เหรอ
เออ ทั้งที่เป็นพันธมิตรบอกว่าเป็นพันธมิตรโอ้ความจริงไม่ต้องรอให้ถาม
เขาก็ไม่ได้ขอแล้วก็มาข่าวที่หลุดที่หลังนี่ว่าปรากฏว่าคือไส้พุงของอิหร่านนี่อยู่ที่รัสเซียหมดเพราะระบบขีปนาวุธทั้งหมดเนี่ยเทคโนโลยีนี่เขาเอามาจากรัสเซียโดยเฉพาะ S-300 ปรากฏว่ามันมีข่าวหลุดแล้วก็อิหร่านทุกวันนี้เนี่ยงอนทำให้การเจรจาซื้ออาวุธบำรุงทหารอิหร่านนี่นะหลังจากสงคราม12วันนี่นะมันชะงักลงแล้วปรากฏว่าอิหร่านเนี่ยมุ่งไปที่จีนตอนนี้เนี่ยการพัฒนาทหารกองทัพของอิหร่านนะจีนอย่างเดียวนะรัสเซียนี่เขางดไปเลยอ่ะ
อืมอืม อืม อืม
เนื่องจากว่ามีข่าวหลุดว่าตำแหน่งพิกัดของระบบ S-300 นี่นะรัสเซียเนี่ยแกล้งยิวให้หมดและนี่คือเหตุผลว่าทำไมช่วงแรกของการถล่มอิหร่านของวันแรกเขาบอกว่า
ถึงได้สถาพรนักอ่ะ
อิหร่านนี่ตาบอดเลย
เอ
ตาบอดเลยเครื่องบินรบนี่เข้าไปถึงเตหะรานเข้าถล่มแยกรถกำลังติดอยู่นี่ถล่มเคยเห็นภาพที่รถกระเด็นนะ
เข้าไปได้เลยอ่ะ เอ้ยจริงป่ะ
ไม่ใช่ AI นะอันนี้เป็นภาพที่สำนักข่าวเขาตรวจสอบกันแล้วเขาไปลึกเลยอ่ะ
โดยที่ไม่มีเหมือนโดฮา
มันแย่กว่านั้นอีกเพราะนี่มีอเมริกามันมีเยอะกว่าอิหร่านน่ะ
ใช่ เขาได้โดยที่ไม่มีอลามอะไรทั้งสิ้นเลยนะ
ว่าสรุปว่าวันที่7ตุลาเนี่ยพี่น้องปาเลสไตน์หรือฮามาสหรือกลุ่มต่อสู้ต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้เริ่มนะถ้าจะเอาตามเนื้อผ้านี่คือเขาตอบโต้แผ่นดินที่เขาไปบุกรุกเนี่ยไม่ใช่แผ่นดินของคนอื่นเขานะเขาออกจากกาซานี่ไปรอบๆนี่รอบๆนี่ไม่ใช่แผ่นดินของใครนะของเขาเองนะต้องเข้าใจเรื่องนี้นะแต่ถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้ไม่ยอมรับเรื่องนี้เนี่ยก็แสดงว่าท่านยึดในทัศนะของอเมริกาของอิสราเอลของศัตรูอิสลามว่าแผ่นดินปาเลสไตน์นี่เป็นของอิสราเอลไปแล้วก็ฮามาสเขาก็ไปบุกไปรุกรานแผ่นดินของอิสราเอลไม่ใช่ปาเลสไตน์
ใช่ของเขา จริงๆแล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นกับทุกประเทศนะฮะแม้แต่ประเทศไทยเองเนี่ยในยุคก่อนนี้ที่บอกว่าไทยไปโจมตีพม่าอันนี้จะจริงไม่จริงไม่รู้แต่บอกว่าไทยไปโจมตีพม่าก็นี่ไงพม่าเขาก็บอกว่าไทยไปโจมตีเขาก่อนแต่คนไทยก็บอกก็เองอะมาจัดการอยุธยามาตรงนี้ก่อนตกลงมันมีเรื่องก่อนหน้านั้นมันมีเรื่องก่อนหน้านั้นแล้วมันมีเรื่องก่อนหน้านั้น
ใช่คือจะไปสรุปวันเดียวนะ7ตุลากลายเป็นศูนย์กลางแห่งประวัติศาสตร์
ไม่ใช่เลย
แล้วก็ไม่ยอมไปคุยเรื่องอื่นเลยนะแต่ก่อนนู้นนักข่าวอังกฤษ
ใช่ เพียสมอร์แกน
มอร์แกนตอนแรกนะก็จะถามเรื่องเดียวคุณประณามวันที่7ตุลาไหมคุณประณามใครที่มารับแขกรับเชิญนะถามคำถามเดียวก่อนคุณประณามฮามาสวันที่7ตุลาไหมถ้าเขาไม่ตอบนี่นะเขาจะไม่พูดไปคำถามอื่นนะตอนหลังนี่ตัวเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยมัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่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  ไม่ไปคำถามอื่น
big story มัน long story
จริงๆแล้วเวลาที่ไฟไหม้อะไรสักอย่างเนี่ยถ้าควันมันยังไม่จางเนี่ยคนก็มักจะไปโฟกัสอยู่ในสิ่งที่เอ้ยทำไมไฟไหม้ทำไมคนนี้วางเพลิงทำไมอย่างนี้อย่างนั้นพอควันมันเริ่มจางในความจริงมันเริ่มปรากฏ